ครับ สวัสดีครับ ผมมอสจาก MOTTO Creator Channel นะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมาย วิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ เอาละ มาเข้าเรื่องการดูดวงกันคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงของคุณราศีกรกฎนะครับ การแบ่งราศีของเราแบ่งตามแนวทางตะวันตกนะ แต่ถ้าคุณสะดวกใจจะดูเป็นราศีแบบไทย หรือรู้เวลาเกิดจะดูตามลัคนาก็ได้เช่นเดียวกันทุกอย่างยืดหยุ่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ คุณราศีกรกฎ การทำนายของเรา อ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมไพ่ทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ และเราจะไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เราไม่ทำแบบนั้น เรามาเสี่ยงทายพยากรณ์อนาคตสิ่งที่ยังไม่เกิดมาดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ และที่หลายท่านสงสัยว่าทำไมคำทำนายก็ดี ราศีเดียวกันทำไมได้ผลไม่เหมือนกัน นั่นเป็นเพราะว่าแต่ละท่านแม้จะราศีเดียวกัน แต่วาสนามาไม่เท่ากันนะครับประมาณนี้นะ เอาล่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายให้เปิดไพ่ให้คุณราศีกรกฎนะครับ วันนี้คุณราศีกรกฎคุณได้ไพ่ โอ้โหหนึ่งถ้วย Ace of Cups ใบแรกมาก็หนึ่งถ้วยเลย จะมีสิ่งดีๆเข้ามา จะมีคนมาหยิบยื่นมอบสิ่งดีๆให้คุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสัมพันธ์ มีโอกาสได้มิตรใหม่กัลยาณมิตร หรือสิ่งดีๆจากใครสักคนหรือหลายคนก็ยังได้หนึ่งถ้วยนี้อย่างแรกเลยนะครับ ตามความหมายตามหน้าไพ่ทำนายว่าคุณมีโอกาสได้มิตรใหม่ รู้จักคนใหม่ๆ เข้าสังคมใหม่ก็ได้มีโอกาสเติบโตจากคนใหม่ๆ มีคนใหม่ๆ มายื่นมอบโอกาสใหม่ๆ ให้คุณ ถ้ามองด้านการงานแปลว่าคุณจะมีโชคดีจากการงานจากกัลยาณมิตร มีลูกค้าเพิ่มเจ้านายเอ็นดูเพื่อนร่วมงานดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนคนทำงานอิสระคุณจะมีการเติบโตไปอีกระดับขั้นหนึ่งนะ และถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์หนึ่งถ้วยนี่คือความสัมพันธ์ใหม่ชัดเจน คุณมีโอกาสได้กัลยาณมิตรใหม่ได้เพื่อนใหม่เข้ามาสนับสนุน หรือมากไปกว่านั้นจะมีคนมาจีบได้แฟนใหม่ในบางท่านที่ว่าในบางท่านเพราะแต่ละท่านสถานะไม่เหมือนกันบางท่านโสดอยากมีแฟนจะได้แฟนจะได้คู่ที่ดีจะได้คนที่น่าสนใจเข้ามา ส่วนคนโสดที่ยังไม่อยากมีแฟนยังไม่อยากมีคู่จะได้เพื่อนดี ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วแปลว่าคู่ของคุณน่ารักมากชีวิตคู่ของคุณจะมีความสุขยิ่งขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้แล้วแต่ว่าคุณอยู่ในสถานะใดย้ำเลย คนโสดมีโอกาสได้คู่ คนโสดที่ไม่อยากมีคู่จะได้เพื่อนดีส่วนคนมีคู่อยู่แล้วชีวิตรักของคุณชีวิตคู่ของคุณจะมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกนะมีสิ่งดีๆร่วมกันเข้ามาอ่อนละคนธาตุน้ำก็เด่นนะครับ คุณมีโอกาสได้โชคดีจากคนธาตุน้ำอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนแวดล้อมก็แล้วแต่ความเป็นธาตุน้ำก็เด่น แล้วก็ โอ้โหสี่ไม้เท้า โอ้โหใบนี้มาเมื่อกี้หนึ่งถ้วยความสัมพันธ์ใหม่สิ่งใหม่ๆดีๆตามมาด้วยสี่ไม้เท้าความเฉลิมฉลองตามมาติดๆสี่ไม้เท้าถ้าทำนายเรื่องการงานก่อนการงานชีวิตส่วนตัวคุณจะมีการเฉลิมฉลองความยินดีความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นก็ได้ไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่เฉลิมฉลองชัดเจนนะครับและอีกความหมายหนึ่งที่ลืมไม่ได้ที่หลายๆท่านชื่นชอบใบนี้เพราะเป็นไพ่แต่งงานซุ้มประตูวิวาห์สี่ไม้เท้าแบบนี้ท่านที่คาดหวังเรื่องการงานการงานจะสำเร็จท่านที่คาดหวังเรื่องส่วนตัวเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสลุ้นถึงขั้นแต่งงานเมื่อกี้มีหนึ่งถ้วยจะมีคนดีๆเข้ามาเจอคนที่พัฒนาเป็นคู่ครองได้แล้วตามมาด้วยไพ่แต่งงานขนาดเนี้ยถ้าใครที่คาดหวังเรื่องคู่ครองความรักคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับส่วนท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักทำนายได้เลยว่าการงานคุณผ่านฉลุยโลดแล่นเติบโตเป็นอย่างดีมากๆและกลับมาที่เรื่องความสัมพันธ์คนโสดมีโอกาสเจอคนที่ดีเข้ามาพัฒนาสามารถพัฒนาเป็นคู่ครองได้ในอนาคตคนมีแฟนแล้วมีคู่แล้วมีโอกาสที่จะวางแผนแต่งงานร่วมกันนะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วก็จะมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปใบนี้มีแต่ความเฉลิมฉลองยินดีไม่ต้องสงสัยสี่ไม้เท้าดีขนาดนี้โอ้โห ไม่ธรรมดาคุณราศีกรกฎแล้วก็ โอ้โห สามถ้วย Three of Cups เมื่อกี้สี่ไม้เท้าก็เฉลิมฉลองยินดียังมีสามถ้วยออกมาอีกเฉลิมฉลองสองเท่าทวีคูณอ่ะสามถ้วยตามหน้าไพ่เนี่ยผู้คนเฉลิมฉลองยินดีชูถ้วยกันขนาดเนี้ยไม่มีความหมายอื่นใบนี้ความเฉลิมฉลองยินดีการประสบความสำเร็จชัยโยโหหิ้วชัยโยโหร้องขนาดนี้ ทั้ง3ถ้วยทั้ง4ไม้เท้าทั้ง1ถ้วยเป็นสัญญาณที่ดีมากไม่ว่าคุณจะคิดอ่านการใดอยู่ก็แล้วแต่เป็นช่วงเวลาที่ดีประสบความสำเร็จทั้งเรื่องส่วนตัวการงานการเงินรวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ถ้าถามถึงการงานการเงินการงานการเงินคุณจะดีขึ้นโดยลำดับดียิ่งขึ้นไปอีกนะใครเคยมีปัญหาจะแก้ปัญหาได้ใครที่ไม่มีปัญหาจะสุขสบายยิ่งขึ้นถ้าถามถึงความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ดีเยี่ยมดีเลิศถ้าถามถึงชัยชนะการประสบความสำเร็จดีเยี่ยมดีเลิศ โอ้โหแค่3ใบแรกก็ดีงามขนาดนี้คุณกรกฎคุณทำบุญด้วยอะไรช่วงนี้ ดวงดีมากๆดวงขึ้นมากๆนะครับ สุดยอดไปเลย มีโอกาสร่ำรวยเงินทองเข้าตลอดนะเนี่ยแล้วก็โอ้โหจัดเมนคิดอะไรได้อย่างนั้นใบนี้พรจากฟ้าพรอันประเสริฐจากฟากฟ้าวันพิพากษาหมายความว่าที่ผ่านมาคุณลงทุนลงแรงทำอะไรไว้คุณจะได้ผลสำเร็จตามที่คาดหวังตามที่มุ่งหวังไว้ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยถ้าไม่ทำเลยก็ไม่ได้ใบนี้มีข้อดีคือทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีแต่มีข้อสังเกตนิดเดียวคือถ้าคุณเคยทำผิดพลาดไว้ก็ต้องรับผลนั้นด้วยเช่นกันนะครับแก้ไขความผิดพลาดให้เรียบร้อยแล้วก็มุ่งมั่นทำความดีก็จะเจริญก้าวหน้ากับใบนี้ Judgment และอีกความหมายหนึ่งเพิ่มเติมให้ถ้าคุณถามถึงความสัมพันธ์นะถ้าคุณมีคู่มีแฟนนะ Judgment ยังหมายถึงการจดทะเบียนสมรสได้ด้วย เป็นไปได้ที่บางท่านบางคู่กำลังวางแผนแต่งงาน หรือแต่งไปแล้วด้วยเหอะณเวลานี้ถ้าใครแต่งงานแต่งการกันไปแล้วก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใครกำลังวางแผนอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จ ไม่ธรรมดา คุณกรกฎ4ใบแรกก็โอ้โห สุดยอด น่าชื่นใจ เด็กถือเหรียญเงินเข้าตลอดบอกแล้วนะ ร่ำรวยรวยเงียบๆค่อยๆรวยรวยช้าๆแต่ว่ามั่นคงความเป็นไพ่เหรียญธาตุดินอาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่มากมายกับเด็กถือเหรียญแต่มันจะมาเรื่อยๆได้เรื่อยๆหรืออีกความหมายหนึ่งคือบริวารให้โชคด้วยก็เป็นไปได้ได้บริวารดีก็ได้นะครับหรือแม้แต่ถ้าคุณเป็นผู้น้อยนะแปลว่าคุณจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันไพ่หนึ่งใบตีความได้หลากหลายแล้วแต่บริบทของคุณแต่ละท่านดังกล่าวไปแล้วว่าคำทำนายดีราศีเดียวกันแต่ละท่านจะได้ผลไม่เหมือนกันเพราะวาสนามาไม่เท่ากันและบริบทชีวิตต่างกันนะครับ มาดูกันต่อแล้วยังไงต่อไปคุณกรกฎ ดีงามจริงๆ ไม่ธรรมดาวันนี้คุณราศีกรกฎนะครับแล้วก็ โอ้โห The Chariot ไพ่ของคุณไพ่ตรงตัว The Chariot ไพ่ของคนราศีกรกฎใบนี้ออกมา confirm ว่าดวงที่เราดูวันนี้ที่เปิดมาวันนี้เป็นของคุณอย่างแน่นอนรับไว้ได้เลยนะครับและความก้าวหน้าก็กำลังมาไพ่ Chariot นอกจากจะเป็นไพ่โดยตรงของคุณราศีกรกฎแล้วนะเป็นไพ่ตัวแทนของคุณราศีกรกฎแล้วโดยความหมายของไพ่ Chariot คือความก้าวหน้าการพุ่งทะยานการเติบโตแบบไม่หยุดยั้งกำลังเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วกับบางท่าน บางท่านที่เคยท้อแท้ใจมาในอดีตนับจากนี้ไปคุณจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าแต่ก่อนท่านใดที่เคยมีปัญหามานะจะแก้ปัญหาได้ปัญหาจะถูกคลี่คลายหรือแม้แต่ได้รับการรื้อบางอย่างสิ่งเก่าๆบางอย่างที่ไม่ได้เรื่องได้ราวจะถูกแก้ไขให้เรียบร้อยนะเอาเป็นว่าความเจริญก้าวหน้ามาแน่นอนนอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการเดินทางและยานพาหนะใบนี้ถ้าคุณราศีกรกฎท่านใดทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางเป็นประจำหรือเกี่ยวข้องกับยานพาหนะยกตัวอย่างอาชีพนักบินสจ๊วตแอร์โฮสเตสขนส่งใดๆก็แล้วแต่ยิ่งถูกโฉลกกับดวงชะตาใบนี้การเดินทางเด่นยานพาหนะโดดเด่นมากหรือแม้แต่บางท่านอยากได้รถใหม่อะไรแบบนี้อยากได้ยานพาหนะใหม่ก็มีลุ้นมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะครับ มาดีมากๆใบนี้แล้วก็ คุณราศีกรกฎยิ้มได้เลย ส่งไพ่มาสวยขนาดนี้ โอ้โห The Hierophant กราบสาธุไพ่ ไพ่รู้ใจเรามาก ดวงดีมาตลอดไพ่สวยทุกใบและตามมาด้วย Hierophant ไพ่พระนะครับไม่ใช่พระธรรมดาพระสังฆราชตามตำราสากลว่าไว้ใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีคิดอ่านการใดมีโอกาสสมหวังและ Hierophant ยังมีความหมายเพิ่มเติมคือเป็นไพ่แต่งงานยิ่งตอกย้ำชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยว่าคุณกรกฎคุณมีโอกาสแต่งงานสูงมากในบางท่านนะที่คิดจะแต่งงาน วันนี้ตั้งแต่มี1ถ้วย4ไม้เท้าตอนแรกนะครับแล้วก็3ถ้วยความเฉลิมฉลองยินดีแล้วยังมีไฮโรแฟนกำกับเพิ่มออกมานี้ท่านใดคิดจะแต่งงานแต่งได้เลยวางแผนดีๆมีโอกาสแต่งงานสูงมากส่วนท่านที่ยังไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานทำนายว่าคุณจะมีความสุขอย่างมากชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยไร้กังวลนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีทำบุญเยอะๆทำบุญแล้วขึ้นทำบุญแล้วดียิ่งทำบุญยิ่งเจริญประมาณนี้รักษาศีลได้ด้วยยิ่งดีนะครับอยู่ในความถูกต้องยึดถือความถูกต้องเป็นหลักแล้วจะดี เอาละ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆคุณราศีกรกฎ ดีงามมากๆวันนี้ทรงไพ่สวยมาก พยากรณ์ล่วงหน้าในสิ่งที่ยังไม่เกิดได้เลยว่าคุณมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างมากมายมหาศาล มากมายมหาศาลและจากความขยันขันแข็งด้วย8เหรียญ Eight of Pentacles คุณราศีกรกฎไม่ว่าคุณทำงานใดๆอยู่ก็แล้วแต่8เหรียญเป็นไพ่ของคนทำงานอย่างแท้จริงหน้าไพ่ระบุชัดเจนเป็นคนกำลังทำงานอยู่อย่างขยันขันแข็งและในขณะที่ทำงานเงินก็งอกเงยงอกงามขึ้นเรื่อยๆแปลว่ายิ่งขยันยิ่งรวยเงินเข้าเรื่อยๆมีกินมีใช้ไม่อดแน่นอนรับประกันได้ตามความหมายของหน้าไพ่ตามการพยากรณ์นะครับนะโอ้โห8เหรียญยิ่งขยันยิ่งดีขยันแล้วรวยนะครับแล้วก็ เงินเข้าตลอดคุณกรกฎหายห่วง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่โอ้โห ราชินีเหรียญ เงินเข้าตลอดจนถึงขั้นร่ำรวยได้เลย เมื่อกี้นี้มี8เหรียญขยันขันแข็งทำงานเงินเพิ่มตลอดเงินเพิ่มเงินงอกเงยงอกงามและในที่สุดความขยันของคุณจะส่งผลให้คุณเติบโตเป็นราชินีเหรียญได้ใบนี้ไม่ธรรมดาไพ่มหาเศรษฐีออกมาขนาดนี้ไม่ได้แปลว่าหยิบไพ่แล้วจะรวยไม่ใช่นะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นการดูดวงไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นได้แต่การดูดวงบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสเติบโตจากความสามารถของคุณและใบนี้ถ้าคุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงมาดูมาเสี่ยงทายได้ใบนี้ดูคลิปนี้คุณมีโอกาสได้ยกระดับฐานะเข้าสังคมไฮโซได้รับเกียรติได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากถ้าคุณผู้ชายมาหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้คุณมีดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนคบหาสุภาพสตรีแล้วจะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างสูง และธาตุดินก็เด่น มาดูกันต่อนะครับ คุณราศีกรกฎ ขอใบสรุปส่งท้าย1ใบนะครับให้คุณราศีกรกฎวันนี้ไพ่ดีทุกใบยังไม่มีไพ่เสียเลย โอ้โห2เหรียญปิดท้ายได้สวยงามมากใบนี้2เหรียญมีกินมีใช้ไม่จบไม่สิ้นไม่มีวันหมด2เหรียญ infinity นะเงินทองหมุนเวียนดีนะเงินทองลื่นคล่องชีวิต balance สมดุลดีสมดุลดีมีเงินจับจ่ายใช้สอยมีกินตลอดไปมีกินตลอดชีวิตไม่ต้องกลัวอดใบนี้ออกมา2เหรียญสัญลักษณ์ infinity คือการมีกินมีใช้ไม่จบไม่สิ้นนะครับและชีวิตจะ balance ดีสมดุลดีหมายความว่าคุณจะทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็มีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอ มีเวลาให้ตัวเอง มีเวลาให้ครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวได้ด้วยการบริหารจัดการเวลาของคุณเองนะ ไม่หักโหมเกินไป ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป เดินทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ตามหลักคำสอนตามหลักธรรม แล้วคุณจะเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน คุณกรกฎรับไว้นะครับ ดวงดีแล้วที่เหลือคือการทำความดีนะ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ